สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูหนิงมาอัปเดตให้กับ ลูกค้าทุกๆท่านได้ดูได้ชมอีก วันนะคะ ได้ดูได้ชมอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ พันหญ้าซิกแนลเลื้อยนะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ ลูกค้าค่ะ ยาวไปถึงข้างล่างเลยนะคะ ลูกค้าที่ สนใจท่อนพันธุ์หญ้าซิกแนลเลื้อยนะคะ คุณครูหนิงก็ยังมีให้เรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ให้จัดส่งเคอรี่นะคะ ยังมีอีกหลายแปลงเลยนะคะ หรือว่ารับหน้าสวนนะคะ ลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เนี่ยหนิงกำลัง พาทุกท่าน มาดูมาชมหญ้าซิกแนวเลื้อยเขาแก่จัดเลยนะคะ อันนี้ออกดอกนะคะ ป้องข้อเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รากพร้อมออกเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะ ป้องข้อเยอะเลยนะคะ แก่จัดนะคะ เนี่ยค่ะ บางลำต้นออกหน่อออกรากไว้รอแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้อง กังวลนะคะว่าจะได้ ท่อนพันหญ้า ที่อ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าค่ะรากออกรอแล้วนะคะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะ อันนี้ออกรากแล้วนะคะ เนี่ยเยอะเลยนะคะ ออกรากเยอะเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ ลำต้น อวบอัน แก่จัดนะคะ พร้อมจัดส่งให้กับลูกค้าเลยนะคะ ก็ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ยังไม่มี พันหญ้าซิกแนวเลื้อยนะคะ ติดต่อหนิงเข้ามาได้เลยนะคะ หนิงจัดส่งทุกวันนะคะ รับออเดอร์ เรื่อยๆนะคะ ก็ ลูกค้าลอง add ไลน์หนิงเข้ามาหรือไม่ก็โทรสอบถามหนิงก็ได้นะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID Line หนิงจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หนิงยินดี รับจัดส่งให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ หนิงพาทุกท่านมาดูท่อนพันหญ้าของหนิงเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ